สวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมารับดาบไขว้หลังอันนี้ค่ะ เท่มากๆเลยนะ มันจะเป็นดาบเนี่ยที่เป็นสีดำๆนะคะ แล้วก็มีขอบเป็นสีรุ้งนั่นเองค่ะ โดยชิ้นนะคะแจกฟรีทั้งหมดเนี่ย 2,000 ชิ้นด้วยกันนะคะสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้เลยมีชื่อว่า Naruto Defense Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วมาทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยด้านบนของจอนะจะมีเป็นฟรี UGC นั่นเองค่ะพอกดเข้ามานะคะเขาก็จะมี quest ทั้งหมด 3 อย่างให้เราทำกันนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการออนไลน์ใน map ค่ะ ให้ครบทั้งหมด 1,400 นาทีนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราจะต้องเล่นเกมนี้นะคะ จนเลเวลของเราเนี่ยไปถึงเลเวลที่ 20 นั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนสำหรับอันสุดท้ายนะคะ เราจะต้องไปฆ่า enemy ค่ะ มันจะเป็นศัตรูนะคะ ให้ครบทั้งหมด 8,000 ตัวนั่นเองนะคะ หากว่าทำสำเร็จนะคะ เราเป็น 2,000 คนแรกเนี่ย ก็สามารถมากดปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยค่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เพียงนี้นะยังไงไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ